สวัสดีครับ ผมตุ๊กแกรับทีดีติวเตอร์นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอ ติวตอเรียล ที่ผมแบบเก็บไว้เพื่อสอนตัวเองนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ C++ เรื่องของ vector นะครับ vector นี่คือจะคล้ายๆกับพวก Array นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลได้มากกว่า 1 ชุดข้อมูลนะครับ เก็บได้หลายค่า ซึ่งจะไม่เหมือนกับ vector ในความเข้าใจของเราที่เรียนทางด้านพวกเลขหรือ ฟิสิกส์อะไรพวกนี้มานะครับ คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางเลขเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันสามารถเก็บค่าได้มากกว่านั้น เราก็สามารถเอาไปดัดแปลงใช้เก็บค่า 3 ค่าหรือ 4 ค่าสำหรับ การเก็บ vector ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยก็ ต้อง include library เข้ามาก่อนนะครับ library ก็ iostream นะครับ แล้วก็ include library vector นะครับ Using namespace นะครับ Std แล้วก็ ฟังก์ชัน main นะครับ ทีนี้ตัว vector เนี่ย เวลาประกาศก็ต้อง instance ก่อนนะครับ instance ตัว vector เข้ามาบอกชนิดว่าต้องการเก็บ Data เป็น vector ชนิดไหนนะครับ ในที่นี้ใน tutorial เนี่ยเราจะใช้เก็บเป็น int แล้วกันนะครับ ก็เข้าใจง่ายดีนะครับ แล้วก็ประกาศชื่อตัว object ที่เก็บ ที่ instance นะครับ ก็ชื่อว่า vex นะครับ ทีนี้เราสามารถเอาค่าใส่เข้าไปในตัว vector ได้ง่ายโดยการใช้คำสั่ง vec แล้วก็ คำสั่ง push นะครับ back นะครับ ทีนี้ก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการ สมมติว่าเราใส่ตัวเลขเป็น 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย ทีนี้เวลาเราจะดูค่าที่อยู่ใน ตัว vector เนี่ย มัน จะดูยากนิดนึง เพราะว่าเราไม่สามารถล้วงเข้าไปดูลำดับของตัว vector ได้ง่ายๆนะครับ ทีนี้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการดูค่าแค่ index เดียวอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ใช้คำสั่งพวก cout ดูค่าของ element มาได้เลยนะครับ โดยการบอก ชื่อ vector นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย bracket บอก element ที่เราต้องการดู สมมติว่าเป็น element ที่ 0 นะครับ โอเค แล้วก็ return เราก็จะสามารถดู element ที่เราต้องการได้นะครับ element ที่0มีค่าเท่ากับ1นะครับ สมมติว่าผมดู element ที่ 5 นะครับ vector ตัวนี้มี element ไม่ได้มี 5 element นะครับ มี 4 element เพราะเริ่มจาก element 0 นะครับ ก็จะได้ตัว element ตัวที่ 4 ก็คือเบอร์ 5 นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเราอยากดู element ทุกตัวที่อยู่ใน vector เลย หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแทนที่คำว่า element เนี่ย พวกเราจะคุ้นเคยกับคำว่า index นะครับ เราก็ต้องสร้างตัวฟังก์ชันขึ้นมาก่อนนะครับ ฟังก์ชันตัวที่เราต้องการเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน vector นะครับ ต้องบอกชื่อฟังก์ชันตัวนี้ชื่อว่า iterator นะครับ ต้องประกาศชื่อ vector ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวแปรชนิดเดียวกันคือ int เหมือนกันนะครับ ถึงจะเข้าไปดู vector ที่เป็น int ได้นะครับ แล้วก็ iterator นะครับ ในที่นี้ใช้ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมใช้ชื่อว่า iter นะครับ เสร็จแล้วเราก็สั่งสร้าง loop ในการเข้าไปดูตัว iter นะครับ โดยการใช้คำสั่ง for นะครับ ก็เริ่มจาก iter มีค่าเท่ากับตัว element ตัวที่ 1 นะครับ element ตัวที่ 1 ของ vector เนี่ย จะมีเป็นตัวแปรเฉพาะชื่อว่า begin นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวแปรนะครับ เป็นตัวแปรสำหรับเรียก element ที่ 1 ชื่อว่า begin นะครับ หลังจากนั้นก็บอก limit ของ iter ว่า iter เนี่ยต้องไม่เท่ากับตัวสุดท้ายนะครับ element ตัวสุดท้ายของ vector ชื่อว่า end แล้วก็สั่งให้ iter เนี่ยค่อยๆ บวกเพิ่มไปทีละหนึ่งนะครับ เหมือนกับ for loop ทั่วไปนะครับ ตอนนี้มีปัญหาอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถดึงค่าของ index ออกจากตัว iter ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้วิธีโกงนิดนึงนะครับ โดยการสร้าง integer ขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ชื่อว่า index นะครับ เริ่มจาก 0 ทีนี้เราก็ใช้คำสั่งมอง index ไปทีละตัวนะครับ พอ iter เป็น element อันถัดไป index ก็จะ ให้ index เพิ่มค่าไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับเป็นการล้วงเข้าไปดู index นั่นเองนะครับ เราก็ สั่งให้พิมพ์ออกมานะครับ สั่ง vector element ที่ index นะครับ แล้วก็สั่งให้ index มีค่าเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเหมือนกับ iter นะครับ ก็คือในที่นี้ index กับ iter เนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้น แต่ว่า iter ผลลัพธ์ออกมามันเป็น object ของ vector นะครับพิมพ์ดูไม่ได้ หรือว่าเอามาใช้ค่าไม่ได้ เราเลยใช้ index เป็นตัวแทนนะครับ เราดูผลลัพธ์กันนะครับ เราก็จะได้ ค่าที่อยู่ในตัว vector นะครับ1ถึง5เนี่ยออกมานะครับ 1 2 3 4 5 ทีนี้สมมติว่าเรา อยากได้ตัว สร้างตัวแปรแบบ random เข้าไปในตัว vector นะครับ ผมก็เริ่มต้นจากตัวแปรที่ชื่อว่า for i เหมือนทั่วๆไปที่เราทำกันนะครับ i เริ่มต้นคือ i เท่ากับ 0 หลังจากนั้นก็บอกว่า i มีค่าน้อยกว่า ขึ้นอยู่ว่าเราอยากให้มีค่าเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าเราผม i เท่ากับ 10 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ i มีค่าเพิ่มขึ้นทีละ1นะครับ ก็สั่งให้เป็น vex นะครับ dot push back นะครับ มีค่าเท่ากับ ค่าเป็น random ดีกว่านะครับ จะได้ ค่าจะได้ไม่ซ้ำนะครับ เป็นค่า random ทีนี้ค่า random มันจะให้ผลลัพธ์ออกมา มั่วๆนะครับ ผมให้มัน random อยู่ใน เลนจ์ของ100แล้วกันนะครับ โอเค น่าจะได้แล้ว โอเค ลองพิมพ์ดูนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ให้ตัวเลขน้อยลงนิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณสัก 5 แล้วกัน จะได้สังเกตง่ายๆนะครับ ที่เราสร้างอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการจะไปทดลองเปลี่ยนแปลงค่าใน ตัว vector นะครับ ดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปที่ element อันนู้นอันนี้อันนั้น แล้วก็สามารถลบหรือว่าเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้ถ้าเกิดจะให้เห็นผลลัพธ์เนี่ย เดี๋ยวผมจะ copy ตัวแสดงค่าเข้าไปในตัว element ของ vector นะครับมา 2 อัน และตรงช่วงตรงกลางนี่คือจะเป็นตัวที่ผมใช้สำหรับการเปลี่ยนค่าที่อยู่ใน vector นะครับ ทีนี้ index เนี่ยเราเคยประกาศไปแล้วรอบนึงนะครับ เราประกาศอีกรอบนึงก็จะ error นะครับ สั่งให้ index reset ค่าเป็น0ใหม่อีกทีนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูก่อนอันดับแรกสุดนะครับ อันดับแรกสุดคือ การ เดี๋ยวนะครับ อันนี้บรรทัดมันจะต่อกันเราสั่ง cout แล้วก็ endline นะครับ endline สัก2บรรทัด โอเคนะครับ บรรทัดจะได้ไม่ต่อกันนะครับ อันดับแรกคือการ สั่งแก้ไขค่าของ index ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมต้องการแก้ไขค่ามัน ผมก็แค่ vex นะครับ แล้วก็บอก index ตัวที่เราจะต้องการแก้ไขนะครับ แล้วก็บอกว่ามันมีค่าเท่าไหร่ ในที่นี้ต้องใส่ค่าเป็น integer เท่านั้นนะครับ สมมติว่าผมใช้ตัวเลขเป็น 123 นะครับ โอเค ลองเช็คดูนะครับ อันนี้คือก่อนแก้นะครับ ตัวที่ 1 ของเราชื่อว่า 41 นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน element ที่เราต้องการได้หรือ index ที่เราต้องการได้นะครับ เป็นค่าที่เราต้องการนะครับ อันดับต่อมานะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะ อะไรดี ลบแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราต้องการลบ index ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ใช้ vex pop back นะครับ pop back ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากลบ index ตัวสุดท้ายนะครับ ลองเช็คดูนะครับ index ตัวสุดท้ายคือมีค่าเท่ากับ 69 นะครับ โดนลบทิ้งไปแล้ว ตัวสุดท้ายเลยกลายเป็น 0 แทนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากดูไซส์ของ index นะครับ จะเห็นว่าใช้คำสั่งนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องสั่งพิมพ์มานะครับ จะเห็นว่า size index มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ ดูยากนิดนึง ไซส์ของ index มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ แต่เดิมไซส์ของ index มีค่าเท่ากับ 5 พอโดนลบปุ๊บ size index จะเหลือแค่ 4 อันเท่านั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้อีกใน vector นะครับ ลองลบดูบ้างนะครับ ลบใช้คำสั่ง erase นะครับ ทีนี้คำสั่ง erase เนี่ยเราจะลบ เราต้องบอก index ที่เราต้องการจะลบด้วยนะครับ สมมติว่า index ที่เราต้องการจะลบคือ index ที่ 0 นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปว่า vector begin นะครับ เพราะ begin คือ index แรกนะครับ อันนี้คือการลบ index ที่ 0 นะครับ index ที่ 0 คือเบอร์ 41 โดนลบไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการลบ index ถัดมา เราก็บวกตัว index ตัวที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าเราต้องการลบ index ที่ 1 นะครับ หรือตัวถัดมานั่นเองนะครับ 41 67 67 โดนลบไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถแทนค่าเข้าไปนะครับ ที่ index เราลบ index ตัวสุดท้ายนะครับ เราสามารถหาขนาดของ index ทั้งหมดหรือขนาดไซส์ของ vector นะครับ สามารถลบ element ที่เราต้องการ ลบ index ที่เราต้องการได้นะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หรือเปล่า ก็คือ insert นะครับ คำสั่ง insert เป็นคำสั่งสำหรับการเข้าไปแทนที่ index หรือไปแทรกนั่นเองนะครับ สมมติว่าเรามี 1 2 3 4 อย่างเงี้ยเราก็เป็น 1 1.5 2 3 4 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัว index จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับจำนวนไซส์จะขนาดจะใหญ่ขึ้นนะครับ วิธีการก็คือใช้บอกตำแหน่งที่เราต้องการจะแทรกนะครับ สมมติว่าผมแทรกไปที่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ใช้ index begin นะครับ บอกค่าที่เราต้องการแทรก สมมติว่าเราใช้ค่า 1 2 3 ในการแทรกนะครับ เราก็สามารถแทรก index ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น 1 2 3 ก่อนที่ value 41 เข้าไปได้นะครับจำนวนไซส์จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ สมมติว่าเราต้องการแทรกหลายข้อมูลนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการบอกจำนวนครั้งในการแทรกลงไปนะครับ สมมติว่าเราต้องการแทรก 1 2 3 เนี่ยเข้าไปทั้งหมดเป็นจำนวน 3 ครั้งนะครับ เราก็จะสามารถแทรกข้อมูล ที่เป็น integer เนี่ยเข้าไป 3 ข้อมูลนะครับ แทรกเข้าไปในตัว ก่อนถึง index ที่เราต้องการได้นะครับ โอเค ก็เรื่อง vector หวังว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆ เพื่อนๆ ที่กำลังใช้ C++ อยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ